And I've been chillin', watching the ocean with you.
ตาย หนึ่ง
Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon.
สวย
I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same.
เขาจะถ่ายสวน หักซีซีหลบ ก่อน
Even if I lost all my money,
โอเค
the zero runs deep, honey.
ย้อนเอ้ยดีนะย้อนฟรี ได้
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
ตาย เฮ้ย
Even if my jokes aren't funny,
โอเค
my tongue tied up on it.
หลบก่อน
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
โอเคสองทางแล้ว บอลเรียนตาย โอเคคีล่า พิกซี่เขาเล็งเราอยู่นะ
'Cause you got me holding, holding.
อ๋อ คิว ตาย หลบสวยโอเค เราดูชื่อเตี่ยวเซียน <laughs> เท่เกิน เราไม่อยากป่าเลย ทีมเราก็แข่งตัวเดียว เวลาเล่นก็ต้องอ่านไปด้วยนะทุกคน ย้อนเม็ดส้ม อ้าวเชี่ยชิบหายแล้ว ดมกาวไหม <laughs> อะไรครับเนี่ย อะไรของพวกมึงเนี่ย ยี่มาชวนดมกาว นี่ก็เป็นโลน เอ็นดอร์ปกติทั่วไปนะครับ เลท8 อเวก2นะครับ แล้วสปิริต10 ดากอน10นะ
Honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run.
แล้วก็แท็กกลางนะครับ ถึงเวล4นะทุกคน แล้วก็ปล่อยเพื่อนเคลียร์กลางไป แล้วก็มาเล่นบน คือดี เล่นเลยเพื่อน มาแล้ว ยิง ฟิกเกอร์ เดี๋ยวนะ ทำไมโลมมาอยู่บนกันเต็มเลยวะเนี่ย หลังบ้านบนตะกร้า หลบ โอเค เฮ้ย หลบก่อนเดี๋ยวโดนไถ เขาโยนนะเนี่ย โอ้แม่งยกสวยคิกซี่
And I can't believe myself. I never thought that this would be our end. But it's nothing new.
And my lover's honesty. I can push it back, push it back down if I have to. If you want me to. 'Cause we can
ฟาร์มไป บนโดน เราไปเก็บงานได้ไหมเนี่ย โอ้เก็บสองสวยๆเลยเพื่อน
'Cause stars they fall, all for you.
โอ้สวยจัด
So tell me now, what's left to lose if we
แท็กกลาง เพื่อความร่ำรวย แค่ ปั๊บ เอ้ย ดีเฟกวัยรุ่นว่ะ แท็กกลาง เล่นได้ ตัน ฟิกเกอร์
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
ลองคีราดักป่า
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
3,800 รวยอยู่
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
ตายหนึ่ง
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
สวย ตีป้อมได้ไหม หลบ ถ่าย โอเค สองบัฟน่าจะไหว เทนมาขวา มีพานิช ได้ เขาจะถ่ายสวน ผักซีซีหลบก่อน โอเค เอาลิงโดนฟอเรนโซโล่เหรอ โอ้โหงานเข้า บนต้องแตกแล้ว กันไม่ทัน ทำกลางไวบีบคีล่ามา คีล่ามา เราต้องยิงแถวๆนี้ โอเค โอเค ถ้าคีล่ามาอย่างนี้แสดงว่าโบเรายังไม่โดนเวทนะครับ เดี๋ยวเซียนไปดักเลสเลย ลบก่อนเดี๋ยวโดนหอก มันตีไปแล้วโดนหอกเพื่อนใจเย็น ฟิกเกอร์ เทนก็ฟิก ขวาน่าจะมีฟอร์เรน โอ้ยเชี่ยหอกแต่ไกลเลยเฮ้ยหลบได้ ตายปะ โอเค เขาอึดนะเทนมีพาสซีฟด้วย ตายยาก คีร่าน่าจะอยู่ขวาต้องระวังนิดนึงนะครับ ไม่ก็รี เราต้องเล่นระวังนิดนึงนะ สวยเพื่อน เฮ้ยได้บนนะเนี่ย เหยียบกูซะคีร่า <laughs> มาแล้ว หลบโอ้โหหลบไม่ทัน ยิงสู้เลยแล้วกัน แหมถ้าเมื่อกี้หลบทันก็น่าจะรอดอยู่นะ หลบไม่ทันถอยก่อนก็ได้เพื่อนไม่ต้องรีบ เอาก่อนก็ได้เนี่ย ผมเข้าต่อแล้ว แล้วผมไม่ได้ลงเลยนะ ลิงตาย บนเรายังไม่ทำนะครับเราต้องไปเก็บเลสก่อน
That's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
ฟอเรนจะไหลเข้าเลสเรา
What I want, so I'll take it on.
ลบ
I've made mistakes, but mistakes make you strong.
Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie
ย้อนปิดด้วย <laughs> ย้อนโคตรเถื่อน วิ่งปิดฟอร์เรน ไงเพื่อน ตายแล้วฟอร์เรนอะไม่ทันหรอก ทำเวฟอะ ระวังคีล่าดัก คีล่าโผล่บนนะ น่าจะซ้าย นั่นไงยิงโดน หลบก่อน เพราะว่าสลิมเขาฟรีนะครับ เฮ้ยหลบ วับอุ้ยเกือบโดนหอกเพื่อนเจน เจนเพื่อนเล่นไม่ได้วะพลาดทีเดียวคือตายเลยอะ สวย โอ้โห โอ้โห ยิงลำบากมาก สลิมเขายิงแรง ของแค่นี้เองนะยิงยังแรงเลย ฮีโร่เรามันบางด้วยแหละ ต้องระวัง ออกสลิมดีๆ กูตายไปเนี่ยโอ้โหเกือบตุย ไอ้ชัดดาวสวยเพื่อน โอเค ทำเวฟเอาตอนนี้ ยิงเราตายอีกแล้วเหรอ โอ้โหลิงล่อไป7 ตัวแล้วนะเพื่อนใจเย็น เฮ้ยเพื่อนเราใส่กันอีกแล้วไม่นะ ย้อนโอ้ยดีนะย้อนฟรีได้ ตาย ตาย2อย่างนี้น่าจะได้ object ทำเว็บคุม object เอา โอ้โห แซบด้วย ยังดักไปเนี่ยโผล่แล้ว เราไปดักเขาแล้วกันนะ ให้หนีเล่น กลับก่อน โอเค โอเคสวยสวย ดักฆ่าสักตัวหนึ่ง คิกซี่เราน่าจะสู้เขาไม่ได้นะ แต่คีล่าไม่แน่โอ้โหเพียบเลยวะคงไม่ได้แล้วคอง เรียกเพื่อนกัน เพื่อนมายัง โอเค เฮ้ยกลับไปทำไมวะเนี่ย ไม่ได้เซตเคียวก็ได้ ไอเราที่ยืนก็นึกว่าคีร่ามโดนตันอะไรหรือเปล่า ไหนได้มันยืนรอเรานี่เอง ร้ายนะเราอะ ตาย ตายสามนี้ขึ้นบ้านได้นะเวฟล่างก็เข้าเวฟกลางเขาน่าจะเคลียร์ทัน ทำเวฟล่างสู้ไปเลย สวยลิง เอาคีร่าไม่เคลียร์ wave อย่างนี้ขึ้นดิลิงทำขวาดิเพื่อน โอ้ เสียดายจัดเลย คิกซี่เขาโฟกัส wave อยู่นะหลบ รวบมาเพื่อน ไม่รวบรวบไม่ได้ก็ถอย โอ้ย โอ้ย เกือบตุย ถอยเถอะ ถอยเถอะเพื่อน หลบ ไม่ตายด้วยโอ้ย เสียเคียวด้วยเรา กันมีด โยนอันติไปก่อน ต้องสายขวานตำนานละ เคลียร์แล้วโดนไถอุ้ยดีนะไถเราติดกำแพงโอ้โหงานเข้าไม่งั้นงานเข้าแน่นอน เพราะว่าเกาะกงเกาะเกิดอะไรเราก็ไม่มีระวังหอกสลิม ให้ย้อนตัดเลสเราไปนะเราทำบน เพราะเดี๋ยวต้องเตรียมเอาก๊อตละ สลิมน่าจะอยู่ข้างบนกระเทน หลบ ไม่อยู่เหรอ ไม่น่าจะอยู่เฮ้ยเพื่อนใจเย็นดิโหทำบนก่อน โอเคบนเราเคลียร์แล้วบนเราเคลียร์แล้ว ก๊อตได้เพื่อนก๊อตก๊อตก๊อตเพื่อนรัก ก๊อตจ้าเพื่อนอุ้ยโอ้โหรวบสวย อ๋อโดนหอกคีล่า โอเคไปละน่าจะเข้าพุ่มนั้น ทุบ โอ้โหเพื่อนเราเล่นเยอะจัดเลย ทันวะเนี่ย ไม่ทันวะ คีล่าไม่เกิด โอ้คิกซี่ไม่นะตาย โอ้ย ของกตีโคตรแรงเลย ซื้อดูดเลือดก่อน เพื่อนจ๋าช่วยหน่อยจ้ะ ขาดอีก200เว็บชุดนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งก็เกิด เอ้ยป่าชุดนี้สิ เซตเขียวไว้ จริงๆผมว่าถ้าสับแข็งด้วยก็ดีนะแต่ว่า สับแข็งปุ๊บมันแบบเอ้ยเฮียละ แต่โอ้โหตายจ้อยเสียก็เกิดฟรีอีสปอร์ต ลิงลิงใจเย็นเพื่อนลิงลิงลิง ลิงโอ้โหใจร้อนจัด คีราเขารอเล่นผมอยู่หลบก่อน โอเคสองทางแล้วฟอเรนตาย หลบคีรา คิกซี่เขาเล็งเราอยู่นะ อันนี้เขายอม skill ตาย หลบสวยโอเค ก็ประมาณนี้นะเวลาเล่นนะครับเราต้องดูอะไรหลายๆอย่างให้ดีนะ ถ้าเรายิ่งละเอียดแค่ไหนเราก็จะยิ่งเล่นดีมากขึ้นนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผมเนี่ยก็พยายามเล่นให้ละเอียดที่สุดนะแต่บางทีผมก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่า เนื่องจากหลายๆอย่างนะอย่างเช่นแบบ เด็กข้างบ้านเขาตะโกนร้องเพลงลุงรักชาติอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่มีสมาธิเล่นไง <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับเจ้าของช่องนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นกำลังใจ จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำนะครับก็คือผมนั่นเองแหละ ทั้งอัดทั้งทำทั้งตัดนะมันก็ช้านิดนึงนะ ไว้วันหลังเพื่อน โอเคไปละทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ